สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน ดวงชะตาอาชีพทางธุรกิจครับ ราศีมิถุน ปักษ์ที่สองของเดือนสิงหาคมครับ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ท่านที่เกิดชาวราศีมิถุนเกณฑ์ดวงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องการค้าโดยเฉพาะเลย ผมถนัดอยู่เรื่องเดียวนี่แหละครับ ดาวพระอังคารเทพจะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกัน การขยับครั้งนี้ของพระองค์มีความหมายต่อทุกๆราศีไม่ดีก็ร้ายไม่ร้ายก็ดีครับ สำหรับชาวราศีมิถุนนั้นจัดอยู่ในเกณฑ์ดีงาม นะครับ เพราะว่าอะไรเราผมเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการ support ที่ผ่าน การแตะเบาๆที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งอาจารย์มงกุฎด้วย แล้วก็ทีมงานทุกคนทุกท่านครับ คลิปของเรามีคนดูเราดีใจครับ และถ้าเกิดคนดูพูดคุยกับเราคอมเมนต์ส่งหัวใจเล็กๆในคอมเมนต์แค่นี้เราก็รู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งคอยติดตามเราอยู่ เราก็อยากทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความเป็นมงคล ในจักรวาลนี้จะมีดาวอยู่เก้าดวงตามหลัก Vedic Astrology หลักโหราศาสตร์อินเดียนะครับ มีอยู่เก้าดวง อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พระราหูพระเกตุ ดาวอังคารเป็นดาวเดียวที่หมายถึงความเป็นมงคล ความเป็นมงคลคืออะไรครับ ความเป็นมงคลก็คือ ไม่มีปัญหา นะจำง่ายๆครับ งานนี้เป็นงานมงคลคืองานที่ไม่มีความขัดข้อง ไม่มีปัญหา ไม่มีเรื่องเสียใจ ไม่มีน้ำตาครับ ดาวอังคารสถิตอยู่ในตำแหน่งลูกหลานบริวาร นะในสายเลือด หมายความว่าอะไรครับ อยู่ในตำแหน่งของบุตร อยู่ในตำแหน่งของธุรกิจที่เป็นสาขา นะ สาขาทางธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านน้อย ที่เขาขายของเหมือนกับบริษัทแม่ เหมือนกับสำนักงานใหญ่ อันนี้เรียกว่าลูกหลานทางธุรกิจครับ นะครับ หรือว่าการซื้อแฟรนไชส์มาขายของในยี่ห้อเดียวกัน แต่มีหลายจุดจำหน่าย มีหลายสถานที่จำหน่าย มีหลายสาขา อันนี้ก็อยู่ในข่ายที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นชาวราศีมิถุน นะชาวราศีมิถุน กำลังได้รับมงคลกับเรื่องราวประมาณนี้ มีลูก มีหลาน มีลูกน้องนะครับ ที่เป็นญาติของเรา เป็นญาติของเรา มีคนที่ทำงานร่วมกันที่เป็นสายเลือดเดียวกัน กลุ่มพวกนี้เป็นมงคลทั้งหมดเลยครับ ใครจะทำงานกับลูกกับหลานช่วงนี้เฮง ใครคิดที่จะออกยี่ห้อใหม่ ภายใต้แบรนด์เดิม นี่ออกสินค้าใหม่ออกยี่ห้อใหม่ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกบริการพิเศษเพิ่มเติมภายใต้แบรนด์ภายใต้ยี่ห้อตัวแม่ตัวเดิม อันนี้ชาวราศีมิถุนทำได้ดีมากกว่า สิบสอง ราศีนะครับมากกว่าใครๆใน สิบสอง ราศีนี้นะครับ ชาวราศีมิถุนนอกจากจะมีดาวพระอังคารเทพอยู่ในตำแหน่งทำซ้ำอยู่ในตำแหน่งลูกหลานอยู่ในตำแหน่งของการแตกแตกงานออกไปนะครับ ยังมีดาวพระราหูเทพซึ่งเป็นดาวที่ลี้ลับลึกลับเป็นจอมขโมยนะครับท่านก็จะขโมยสิ่งที่เป็นสมบัติของคนอื่นมาให้กับอีกคน นะครับท่านคือเทพองค์เดียวที่สามารถขโมยน้ำอมฤต จากการกวนเกษียรสมุทรครั้งนั้นเนี่ยท่านขโมย แล้วก็ดื่มกินนะครับแล้วก็ทำให้ ตัวท่านนั้นกลายเป็นพระราหูคอยอมดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จนทุกวันนี้ พลังของท่านนั้นยิ่งใหญ่ครับดาวพระราหูเป็นดาวของโชคลาภเป็นดาวของสิ่งลี้ลับ นะครับตอนนี้ยืนอยู่ในตำแหน่งลาภของชาวราศีมิถุนท่านก็ยืนอยู่นี้มาหลายปักษ์ละ ผมก็ได้นำเสนอข้อมูลกับ พวกเราชาวราศีมิถุนไปหลายครั้งแล้วครั้งนี้ปักนี้ก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าได้พระอังคารเทพเพิ่มขึ้นมา ราหูให้ลาภอังคารให้พลังที่ทำซ้ำพลังความสำเร็จซ้ำๆย้ำๆ ราหูให้ลาภอังคารให้สำเร็จซ้ำๆ แต่สองดาวนี้เจอกันจะมีผลร้ายหรือจะมีผลดี ต้องอธิบายให้ละเอียดพักสักครู่เดี๋ยวผมมาเล่าต่อครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับกลับมาแล้วนะฮะหลังจากได้ฟังสิ่งที่น่าสนใจ ดาวพระราหูเป็นดาวที่ไม่ชอบทำอะไรแบบตรงไปตรงมาขโมยได้ขโมยโกงได้โกงทางลัดได้ถ้าไม่มีใครจับได้ก็ใช้ทางลัดวิธีลัดแต่พระอังคารเทพเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความราบรื่นความถูกต้องความชอบธรรม เป็นเทพเจ้าที่มีความตรงไปตรงมาที่สุดเลยในบรรดวงดาวทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ดาวพระอังคารกับดาวพระราหูยืนอยู่ในตำแหน่งศัตรูของกันและกัน ยืนเป็นศัตรูกัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ ชาวราศีมิถุนที่กำลังได้ลาภจากพระราหู ก็จะไม่ได้รับความเป็นมงคลจากพระอังคาร ที่เป็นความสำเร็จซ้ำๆย้ำๆ คือเราจะได้ลาภใหญ่ตู้มหนึ่งแล้วไม่มาอีกเลย ใครที่ยังไม่ได้ลาภใหญ่ยังไม่ได้ถูกหวยถูกรางวัล ใครที่ยังไม่ได้เกิดความสำเร็จ แบบอัศจรรย์ ใครที่ยังไม่ได้รับสิ่งดีงามแบบเซอร์ไพรส์ก้อนโตๆ ก็เตรียมตัวได้ว่าดาวอังคารจะเป็นผู้มอบความสำเร็จซ้ำๆย้ำๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เรียกว่าถ้ามีรายได้ก็มีรายได้ไหลมาเรื่อยๆชิลๆสบายๆแบบราบรื่นไม่มีปัญหา สิ่งนี้จะเกิดกับเราถ้าเรายังไม่ไปถูกหวยถูกรางวัลหรือได้โชคลาภชิ้นใหญ่ชิ้นโตจากพระราหูก็จะได้ความซ้ำๆย้ำๆที่เป็นกำไรเป็นความสำเร็จ นะครับ เพราะว่าสองดาวนี้ไม่สามารถที่จะให้ผลพร้อมๆกันได้นะครับ ดาวพระอังคารเมื่อประจำราศีกันนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไปยังชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธ และก็เป็นดาวที่มีคุณภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้ออัญมณีหินหยกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้นำอัญมณีหินหยกทั้งเขียวสุดๆนะครับ ทั้งเนื้อ อ่าที่มีใยด้วยมีหลากหลายชนิด ให้มาชมกันนะครับ จากร้านมณีนาถเครื่องประดับเศรษฐี ก็มาดูว่าอัญมณีที่เป็นหยกเนี่ยจะตกแต่งยังไงได้จะเสริมยังไงได้มีหลายชิ้นเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ในช่องนี้กันตลอดมานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมมาเจอกับพวกเราได้เรื่อยๆ ก็เพราะการสนับสนุนของพวกเราทุกคนครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ จะมีเรื่องราวดาวยกย้ายอะไรแบบนี้ห้ามพลาดเลย แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ